ก็สวัสดีกันด้วยนะผมผมก็รายการ จี อาร์ ที วันนี้มันก็ มาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเชื่ออะไรไม่รู้นะมันรู้แค่ว่าเป็นเกมปลานะครับผมเอาเชื่อมันโอ้โห ทั้งนะ วันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะมันก็เพิ่งเล่นนะคะเราเล่นคัชกูก็เล่นมานานแล้วมันนะคัช วิธีการมันก็ มันให้อาหารปลานะคะ มันก็จะมีตัวเหี้ยแดกนะ คัชมึงแดก มันก็รอนะผมเกมนี้ก็ถือว่ามีสาระอยู่นะ ไอไอคัชคัชมึงแดกเลยคัช มันก็เอ้ยเชี่ยแม่งซื้อได้ด้วย ไอ้ควยควยมึงเถอะ คัชแม่งคัช ไอสัตว์แม่งคัชมันปัญญาอ่อนว่ะเกมนี้เชี่ยปัญญาอ่อนล้อเล่นนะ โอ้ยเชี่ยแม่งมึงอย่ามึงอย่าไอ้เหี้ยตัวใหญ่คัชคัชอย่าให้อาหารมันต้องแบบ คลิกให้มันโดนนะ ไม่งั้นมันก็ เสียดายมากๆมันให้เลี้ยง ให้กูเลี้ยงกี่ตัวก็ไม่รู้ละค่ะ มันก็ไอสัตว์มันกระจายหาอยู่แล้วค่ะ มันใครแย่งครับ มันมามา มึงเอามึงมึงเอาไปแดกไปไอ้คัช คัชชี่คัชชี่มึงเอาไปแดกไป คัชชี่คุง มันไม่มีตัวเฮียอะไรแดกไอ้สัตว์มึงไม่ทันแน่มึงไม่ทันแน่ ไอ้คัชมึงแดกไปคัช คัชมึงแดกไปคัชไอ้สัตว์มึง มีการเพิ่มพูนมึงเลยนะ กูจะให้อาหาร ใครไม่แดกใครแดกช่างแม่ง เชี่ยเลยนะ อ๋อเชี่ยแม่งแม่งต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆนะมันจำได้ในเกมแล้วมัน เชี่ยกูก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตอนเนี้ยไอ้สัตว์อย่าตาย อุ้ยแม่งตัวใหญ่ โอ้โหแม่งตัวใหญ่จริงๆแม่งตัวใหญ่แท้เลยไอ้สัตว์ แม่งพอมีเงินร้อยห้าสิบมันก็ ฟักตัวได้นะแม่งโอ้เจ๋ง ระบบของเกมนี่มันก็ดีหน่อยนะ มันในเร็วๆนี้กูก็จะรีวิว ไมซี นะถ้ามีโอกาสมันก็รีวิวได้นะ ไอ้สัตว์เชี่ยอะไรนะ ได้เลยเฮือ หอยทากลูกพ่อมันเก็บตังค์ให้นะกูจำได้ เอาไปแดกไป อาหารมันห้าแล้วเนี่ย มันลดไปห้าแล้วอี เชี่ยมึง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 รีบแดกดิมึงมันมึงรีบแดกเลยไอ้สัตว์ แม่มึงตายไอ้มึงเกิดไอ้เหี้ย ไม่มีตัวเหี้ยอะไรแดกเลย ไอ้สัตว์มึงมึงจะแดกมึงจะแดก อ่ามันเย็ดแม่มันออกมาหนึ่งตัว ให้มันแดกเชี่ยสัตว์สัตว์ปัญญาอ่อนนะแม่งมันไส้มันไส้มันปัญญาอ่อนวะ เกมนี้เชี่ยสัตว์กากมันปัญญาอ่อนกากเลยนะล้อเล่นนะผม เชี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยดังเจอไอ้สัตว์มันอ๋อให้เชี่ยให้กูยิงนะแม่ง ขอยิงมั่งก่อน มึงไอ้สัตว์ มึงมึงมึงเชี่ยมึง เอาไปแดก ไอ้ควายตัวเชี่ยไหนมันใกล้ตายอ่ะมึงเชี่ยเอ้ยมึงปัญญาอ่อนเด็กปัญญาอ่อนเนอะ เกมเนี้ยไม่ไม่ไม่ ผมพูดเล่นครับผมกูก็เป็นคนพูดเล่นอย่างเงี้ยไอ้เชี่ย ทำให้คนมันตกใจนะ เชี่ยมันต้องมีปลากี่ตัววะด่านสอง แม่ง เก็บตังค์เลยไปเลยหอยทากลูกพ่อ มาปะวะ มาดีกว่า เชี่ยมันเก็บเงินช้าชิบหายเลย นั่งสัตว์ที่จริงมันก็กูก็แดกไป มันกูซื้อมันกูเล่นให้มันแดกกูก็ ตกกระจายตกกระจายไอ้เหี้ยตัวใหญ่อะ เชี่ย ให้ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ มันไม่มีตัวอะไรแดกเลย ไอ้ควาย มันเสียดายมากเลย มันเสียทีละห้าไอ้เหี้ย โหมันไม่ได้ เก็บให้มันได้สามร้อยไอ้สัตว์แม่งจะตายฮะ งั้นขอกูเพิ่มพูนมันเรื่อยๆมันก็ต้องมีอย่างงี้นะ ก็ให้ได้เยอะให้เชี่ย ให้เยอะมากเอ๊ะ Battle Up ไอ้สัตว์ เชี่ยแม่ง มันสัตว์มากเลย ไอ้ควยมึงพอมึงจะมาปัดกัดปลากูแล้วเกลียดมึงมากนะ สมัยเด็กๆมึงเล่นนะ มันก็เข้าใจด้วยนะ มันกูก็เล่นเหมือนกันนะไม่ใช่กูไม่เล่นมึงนะ ไอสัตว์ไม่ใช่กูบอกว่ามึงปัญญาอ่อนนะผมว่ามันก็มีสาระสาระมากกว่าแบบ กินทั่วไปอีกนะมันก็ดีนะมันมีสาระกว่า Minecraft อีกนะ มันก็ดีเหมือนกัน มันก็มีข้อดีมันเยอะเหมือนกันนะ มึงเอาไปแดกไป ไอ้ควยมึงเอาไปแดกไป หอยทากลูกพ่อเก็บเก็บมา เชื่อมันวู้ไม่ต้องห่วง มันต้องแดกนั่นแหละมันนั่นไงกูว่าแหละ ต้องเก็บตังค์ให้ได้ห้าร้อยแล้วมั้งนะ ตอนนี้มันก็ไม่มีตัวเชี่ยอะไรเพิ่มพูนให้นะมัน โหมันถ้าไม่ได้หอยทากมานี่ผมคงคงแย่ครับ แม่งปกติมันจะมีปืนด้วยเนาะผมจำได้ ปืนขายด้วยสมัยเด็กๆผมก็เล่นนะ พูดจริง มันสุดๆอะ ในสมัยนี้นะแม่งแบบเกมนี้เชื่อสัสๆเลยอะแม่งแบบ นิยมพอตัวเลยนะมัน ใครแม่งไม่ได้เล่นนี่ถือว่าเฉยอะไรประมาณนี้ครับ ลูกนี้มันก็ถูกขึ้นนะ เชื่อ มาทั้งสามตัวไอ้กวยเฮ้ยปัญญาอ่อนนะเอเลี่ยนปัญญาอ่อนมึงตายมึงตาย อ๋อมึงตายไอ้กวยมึงเชี่ยแม่ง เชี่ยแม่งเสร็จแล้วดิดแม่ง กูแม่งโห เชี่ยเจ๋งอะเอ้ยเชี่ยแม่งได้ได้ตัวเชี่ยเลยนะแม่งอ๋อตัวเอเว่น กูว่าแม่งจบคลิปเหอะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ถอยทักลูกพ่อสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ